บทที่ ห้าสิบเอ็ด กู้เซียง ชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่ทางขวาพลิกดูประวัติของเธอ คุณเลือกแคสบทของฉางหยุนก่อน ซึ่งเป็นฉากระหว่างฉางหยุนกับพรรคปฏิวัติ เชิญแสดงได้เลยครับ กู้เซียงเดินไปหยุดยืนอยู่ในวงกลมกลางห้อง บรรยากาศคล้ายอยู่ท่ามกลางลัทธิบางอย่าง เห็นได้ชัดว่าเฉินหาวให้ความสำคัญกับภาพยนตร์เรื่องนี้มาก ถึงขนาดเรียกคนมาช่วยตัดสินเต็มห้อง ช่วยไปต่อบทกับเธอหน่อย เฉินห่าวโบกมือเรียกใครคนหนึ่งที่ด้านหลัง มั่วเฟิงคือนักแสดงรุ่นเก่าที่ได้รับความเคารพจากคนในวงการ เขาพิถีพิถันกับการแสดงมาก จึงไม่ค่อยรับงานตามกระแส เขาให้ความเคารพเฉินห่าวมาก แต่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับกู้เซียงเท่าไหร่ หลังมองเธอหัวจดเท้าก็หันไปพยักหน้าให้กับเฉินห่าว แล้วเริ่มการแสดงแบบไม่ให้ตั้งตัว เลี้ยงเป็ดปักกิ่ง มั่วเฟิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ได้ยินที่อีกฝ่ายพูด เฉาหยุนก็ถอดหมวกแล้วโยนทิ้งไปข้างๆ ให้สับเป็ดมาเป็นสามจานหรือเสิร์ฟทั้งตัว เธอเอียงคอถาม มั่วฟงยืนตัวตรง สีหน้าจริงจังขึ้นหลายส่วน ยุ่งยากขนาดนั้นก็กินทั้งตัวเถอะ เฉาหยุนเลิกคิ้วมองอีกฝ่าย ใบหน้าฉายแววยินดี ใช่หนิงเป้ยไห่หรือไม่ เฉาเส้าเหย่ใช่ไหม มั่วเฟิงถามกลับ ใช่แล้ว หัวหน้าซ่งอยู่ข้างหลัง มั่วเฟิงเอียงตัวเล็กน้อย เฉาหยุนส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ให้หัวหน้าซ่ง ดวงตาเป็นประกาย จนผู้ที่พบเห็นอดเอ็นดูไม่ได้ คล้ายว่าเธอคุณคุณชายน้อยที่เพิ่งออกมาเผชิญโลกภายนอก เต็มเปี่ยมไปด้วยความตั้งใจที่จะทำเพื่อประเทศชาติ กู้เซียงประสานมือคารวะมั่วฟง ก่อนจะลุกขึ้นโค้งคำนับฉินฮ่าว ทุกคนในที่นี้นิ่งเงียบไร้คำพูดใดๆ รวมถึงเฉินเจียหลิงด้วย ฉินห่าวนิ่งไปครู่ใหญ่ พอได้สติก็พูดขึ้นว่า เตรียมฉากที่สอง ทะเลาะกับนายพลเฉา เฉาหยุนคือตัวละครที่เล่นเป็นคนดีโดยสมบูรณ์ แต่เซียงหงที่เป็นฝาแฝดกลับมีนิสัยเห็นแก่ตัว บุคลิกค่อนข้างซับซ้อน ถึงอย่างนั้นบทของเฉาหยุนก็ยังแสดงยากกว่าบทของเซียงหง เพราะต้องพยายามให้เหมือนผู้ชายที่สุด ต่างจากเซียงหงที่ไม่ต้องพยายามอะไรมาก แค่แสดงเอกลักษณ์พิเศษของผู้หญิงออกมา กู้เซียงต้องทำบุคลิกให้เป็นกลาง ไม่ชายหรือหญิงมากจนเกินไป แค่ไว้ผมสั้นและพูดจาโผงผางอาจไม่พอ เนื่องจากตัวละครเฉาหยุนคือหญิงที่แต่งกายเป็นชาย ทว่าบุคลิกดั้งเดิมคือคุณหนูจากตระกูลสูง ดาราวัยรุ่นส่วนใหญ่มักแสดงบทบาทที่สะท้อนถึงยุคสมัยไม่ค่อยได้ แต่กู้เซียงสามารถทำได้โดยสมบูรณ์ ฉินฮ่าวยังอยากลองอีกสักครั้ง เขาต้องการเห็นกู้เซียงระเบิดอารมณ์ จะได้รู้ว่าสามารถแสดงเป็นเฉาหยุนได้จริงหรือไม่ ฉากปะทะอารมณ์กับผู้เป็นพ่อนั้นไม่ง่าย เฉาหยุนมีอุดมการณ์เป็นตัวของตัวเอง ส่วนแม่ทัพเฉาก็เป็นพ่อที่ดี แต่ไม่ใช่ทหารที่ดี เมื่อกตัญญูทั้งสองทางไม่ได้ เฉาหยุนก็เล็งปืนใส่หน้าพ่อแล้วหนีออกจากบ้านไป เหล่ามั่วช่วยแสดงกับเธออีกฉากแล้วกัน มั่วเฟิงพยักหน้าให้เฉินห่าว ท่าทางขอไปทีในฉากแรกเปลี่ยนเป็นความตั้งใจและให้เกียรติ ดาราสาวตรงหน้ามีฝีมือทั้งที่อายุยังน้อย คล้ายฝึกฝนมาแล้วเป็นร้อยเป็นพันครั้ง จนสามารถเข้าถึงอารมณ์ของตัวละครและถ่ายทอดออกมาได้อย่างลงตัว พ่อ เฉาหยุนขอบตาแดงก่ำ เล็งปืนในมือใส่หน้าอีกฝ่าย เพื่อนร่วมพรรคตั้งมากมายพร้อมสละชีวิตเพื่อประเทศ แต่พ่อกลับขายวิญญาณให้หยวนซื่อข่าย ทอดทิ้งประชาชนของตัวเอง แล้วยังจะกล้ามาเป็นทหารต่ออีกเหรอ หุบปาก แม่ทัพเฉาตวาดลั่น คิดไม่ถึงว่าแกจะไปเข้ากับไอ้พรรคเวรนั่น ทิ้งปืนแล้วกลับบ้านกับพ่อเดี๋ยวนี้ ไม่ เฉาหยุนพยายามแสดงความเข้มแข็ง ทั้งที่ในใจอ่อนแอเหลือเกิน ได้โปรดยกโทษให้ลูกสาวคนนี้ที่อกตัญญูด้วย เธอย้ายปลายกระบอกปืนมาเล็งที่ศีรษะของตัวเอง อย่าตามมานะ เสี่ยวหยุน แม่ทัพเฉาเรียกด้วยเสียงอันสั่นเทา เธอหันหลังเดินจากไปอย่างช้าๆ น้ำตาไหลอาบสองแก้ม ตัดสินใจสะบั้นความสัมพันธ์กับผู้เป็นพ่อเพื่อความถูกต้อง โดยไม่รู้ว่ากำลังจะสูญเสียสิ่งที่มีค่ามากขึ้นกว่าเดิม ทั้งญาติพี่น้อง คนรัก เพื่อนรวมถึงชีวิตของตัวเอง ฉินห่าวถอนหายใจยาวและพูดกับกู้เซียงว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเตรียมเข้าฉากต่อไปได้เลย ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นออกอาการตกใจ คมมีดอาชาเปิดคัดตัวนักแสดงมากว่าสองปีแล้ว ดารามากมายที่มาแคสบทนางเอกต่างถูกเฉินห้าวตำหนิและไล่ตะเพิด มาวันนี้เขากลับนิ่งเงียบแถมยังบอกให้กู้เซียงเตรียมตัวแสดงฉากต่อไปอีก เฉินเจียงหลิงที่นั่งอยู่ฝั่งซ้ายของเฉินห่าวแอบขบกรามด้วยความอัดอั้น ตอนถ่ายทำเรื่องเหมยจวง เฉินเหลยซึ่งเป็นหลานของเธอมีปากเสียงกับกู้เซียง หลังจากโด่งดังแฟนคลับของกู้เซียงก็โจมตีเฉินเหลยกับเฉินซี ด้วยการบอกว่าพวกเธอรุมรังแกเด็กใหม่ เนื่องจากอิจฉาที่แสดงได้ดีกว่า เฉินเจียงหลินคุ้นเคยกับวงการบันเทิงมานาน รู้ด้วยว่าถ้าปล่อยให้กู้เซียงเติบโตไปมากกว่านี้ จะไม่เป็นผลดีต่อลูกสาวและหลานสาว จึงอยากใช้โอกาสนี้สั่งสอนอีกฝ่าย ด้วยการว่าจ้างนักข่าวมาปล่อยข่าวเรื่องที่กู้เซียงแคสงานไม่ผ่าน แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นเช่นนั้น ขณะเดินออกจากห้องคัดตัวนักแสดงเพื่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้า กู้เซียงก็บังเอิญชนเข้ากับเด็กหนุ่มผมหยิกจากสำนักข่าวบันเทิงรายวัน คุณกู้ เด็กหนุ่มผมหยิกทำตาโต คุณมาแคสหนังเรื่องคมมีดอาชาจริงๆด้วย ผมขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ คุณเข้ามาได้ยังไง ที่เธอถามนี่เพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้นักข่าวเข้ามา ผมกระโดดกำแพงเข้ามา เขาตอบอย่างภาคภูมิใจ ข่าวด้านลบของเฉียวอิ่งฉิงทำให้นักข่าวฝึกหัดคนนี้เป็นที่ยอมรับมากขึ้น พอเขาเสนอตัวทำข่าวคราวของกู้เซียงจึงไม่มีใครปฏิเสธ เรื่องที่เธอมาคัดตัวนักแสดงมีเพียงเหวินจิ้น จางหยาน ถางลุ่ยและเจียงลี่ลี่ที่รู้ เว้นเสียแต่ว่าคนในกองจะปล่อยข่าวเอง ฉันไม่มีเวลาให้สัมภาษณ์หรอกค่ะ กู้เซียงตอบด้วยรอยยิ้ม ฉากต่อไปรออยู่ ขอตัวก่อนนะคะ ฉากต่อไปเหรอ เด็กหนุ่มผมหยิกทำเสียงตื่นเต้น แสดงว่าผ่านฉากแรกแล้วยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณมากค่ะ ผมเพิ่งพนันกับพี่ที่ทำงานว่ายังไงคุณก็ต้องแคสผ่าน เขาดีใจจนออกนอกหน้า ถ้าไม่ได้สัมภาษณ์ งั้นขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ ได้อยู่แล้วค่ะ กู้เซียงพยักหน้า เนื้อเรื่องรวมถึงเสื้อผ้าหน้าผมของภาพยนตร์เรื่องคมมีดอาชา ถูกเผยแพร่สู่สาธารณชนมานานแล้ว การถ่ายภาพในครั้งนี้จึงไม่ส่งผลกระทบอะไร ขอหล่อๆนะคะ เธอขยิบตาให้อีกฝ่าย ท่าทางเป็นกันเองนี้ทำให้เด็กหนุ่มผมหยิกเข่าอ่อนด้วยความหลงใหล ทั้งที่อีกฝ่ายเป็นผู้หญิงแต่กลับดูหล่อและเท่จนเกือบแยกไม่ออก ภายในห้องคัดตัวนักแสดงทุกคนกำลังถกเถียงกันอย่างดุเดือด เด็กใหม่คนนี้ไม่ธรรมดา ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมาก ใครคนหนึ่งพูดด้วยความตื่นเต้น คัดเลือกนักแสดงมาตั้งหลายครั้ง ยังไม่เคยเจอคนที่เหมาะสมขนาดนี้เหลือเชื่อจริงๆ ก็ไม่แน่หรอก เฉินเจียงหลิงพูดแทรก ยังมีบทของเซียงหงอีก อย่าเพิ่งสรุปกันไปก่อน ขนาดบทของเฉาหยุนยังเล่นได้ดีขนาดนี้ บทของเซียงหงคงไม่ต้องลุ้นแล้วแหละ บุคลิกของเซียงหงซับซ้อนกว่ามาก หากแสดงไม่ดีพอ คนดูจะเข้าใจผิดว่าเธอเป็นโสเภณี เฉินเจียงหลิงยังคงไม่ลดละ แม้เซียงหงจะสวยจนน่าหลงใหล แต่ก็มีความโก๊ะแฝงอยู่เหมือนกัน นักแสดงส่วนใหญ่ชอบขยายความเพียงด้านเดียว ทำให้บทบาทของตัวละครถูกถ่ายทอดแบบผิวเผิน เฉินซีก็เคยแสดงเป็นโสเภณี ไม่เห็นคุณตั้งมาตรฐานสูงขนาดนี้เลย เหล่าเซียวโต้กลับ พอได้แล้ว เฉินห่าวตัดบท ฉันต้องการความสงบ ผ่านไปยี่สิบนาที ประตูห้องถูกเปิดออก หญิงสาวที่กำลังเดินเดินเข้ามา สวมกี่เพ้าปักลายดอกไม้ ปกตั้งกระดุมเฉียง สวมกระโปรงยาว รวบผมเป็นมวยสองข้างแล้วประดับด้วยแมลปอหยกสองตัว ทั้งที่เป็นคนคนเดียวกัน แต่เปลี่ยนการเขียนคิ้วกรีดตาและกิริยาท่าทาง ก็กลายเป็นอีกคนได้แล้ว เซียงหงเดินกรีดกายเข้ามาพร้อมรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความเย่อหยิ่งและทะนงตน ต่างจากเฉาหยุยที่ยิ้มอย่างเป็นมิตร แม้รอยยิ้มจะไม่จริงใจ แต่ใบหน้าที่งดงามและมีเสน่ห์จึงดึงดูดผู้คนจนไม่อาจละสายตาได้ เธอคือฝาแฝดของเฉาหยุน แต่กลับมีโลกอีกใบที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ชีวิตดิ้นรน ปากกัดตีนถีบอย่างสามัญชน แววตาบ่งบอกถึงความเป็นนักวางแผนที่ชาญฉลาดและกล้าหาญ ผู้หญิงคนนี้มีบุคลิกซับซ้อน ฉลาดแต่ชอบทำตัวซื่อบื้อ เห็นแก่ตัวแต่ชอบอ้างความถูกต้อง ยามไม่เห็นใจก็ไร้เมตตา ยามสงสารก็มีคุณธรรม มีคุณธรรม แม้จะไม่ใช่คนดี แต่ก็สามารถรักษาความดีแต่กำเนิดไว้ได้ ใบหน้าแบบเดียวกันแต่ให้ความสวยที่แตกต่างกัน ถ้าไม่เห็นกับตาเฉินห่าวก็คงไม่เชื่อ เหมือนเหล้าโถหนึ่งที่ให้ทั้งความเผ็ดร้อนและความหวานละมุนลิ้น แต่ก็ทำให้เมาได้เหมือนกัน จบตอนค่ะ